ครับ สวัสดีครับ เรามาดู Dash หนึ่งสองห้า กันนะครับ คันนี้เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกินนะฮะ นี้เคยลงขายไปแล้วรอบนึงนะฮะ แต่ว่าเป็นท่อเลสทรงกระดกนะฮะ นี้เรามาปรับราคาลงครับ ใส่เป็นท่อเดิมผ่า ผ่าโล่งนะฮะ ท่อเดิม วิ่งดีฮะ วิ่งดีกว่าท่อเลสเยอะเลย <laughs> ท่อเลสมันรอรอบนะ เครื่องเดิมแล้วมันค่อนข้างรอรอบ สเตอร์มันเล็กด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันก็ รถปั้นใหม่นะฮะ รถปั้นใหม่ไป เจ้าของก็ปั้นเสร็จก็ไปขอซื้อมาเลย ชุดสี สองเค นะฮะ ฉ่ำๆเลย ชุดสี สองเค ตำหนิเล็กน้อยฮะ ก็จะมีเนี่ยแหละฮะ ตรงท้ายมันไม่ค่อยสนิท แล้วก็มีร้าวตรงนี้นิดนึงครับ อันนี้ผมน่าจะเพิ่งร้าว ผมเพิ่งเห็น ตอนได้มามันไม่มีนะฮะ ไฟหน้าไฟหลังเบิกใหม่นะ ไฟเลี้ยว เบิกใหม่ เบิกใหม่นี่ก็เป็นของเทียมอะ มันไม่ใช่ของแท้ มาดูชุดล้อ ชุดล้ออาร์กอนนะฮะ อาร์กอนหน้าหลัง ขึ้นใหม่นะฮะ ยางใหม่หน้าหลังเลยฮะ จะมีดอกเหลือ จานหน้า แอล เอส สายถัก หม้อน้ำเบิกใหม่นะฮะ ใสๆเลย รังผึ้งสวยเลยฮะ เสื้อ อี สาม นะ ฝาคลัตช์สวยฮะ ตัวนี้ทำมาสวยมากเลย หยอดสี สีโครงสวยฮะ ท่อไม่มีบุบเลยนะ ผมเพิ่งพ่นสีใหม่ สีโครงสวย แล้วก็มันไม่มีพักเท้าหลังนะฮะ ใช้เป็นที่ยึดขายึดมีเนียม เนี่ย เอกลักษณ์เดิมอยู่ครบนะ ถังพักน้ำยังอยู่นะฮะ โช้คแกสซี่นะฮะ สวิงอาร์มสวยฮะ ดุมดำ ดุมดำหน้าจากของโนวาไม่แน่ใจ เจ้าของแจ้งมาทำลายอะไรสวยฮะ บังโคลนข้างในสวยฮะ พ่นหมดเลย รถสะอาดฮะ เนี่ย ไฟท้ายของใหม่ ไฟเลี้ยวก็ใหม่ฮะ ชุดกุญแจก็ใหม่นะฮะ ทั้งสวิตช์กุญแจและกุญแจเปิดเบาะ เบาะก็หุ้มใหม่ โซ่ อาร์ เค สีทองนะ ใหม่ สเตอร์หน้าหลังก็ใหม่นะฮะ นี่ฮะ ดุมสเตอร์ทำสีก็สวยฮะ นี่ครับ ล้ออาร์กอน สวยครับ โช้คหลังใหม่ อ่า ก็มีตำหนิสีโครงตรงนี้นิดนึงนะฮะ นี่ สีถลอกจากการขนย้ายนะฮะ สวยฮะ สี สองเค สวยมากเลย โช้คหน้าไม่มีรั่วซึมฮะ เรามาดูใต้เครื่อง นี่ฮะ สะอาดนะ ไม่มีเยิ้มนะฮะ มาดูระบบไฟ ระบบไฟติดครบนะคันนี้ แบตเตอรี่ใหม่ แต่ดังสายโช้คยังอยู่ครบนะ ใช้ได้นะ เป็นคาบูเดิม เครื่องเดิมนะฮะ มาดูไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวติดนะฮะ ไฟเบรกก็ติดนะฮะ มาดูไฟเลี้ยวข้างซ้าย อ่า ไฟเลี้ยวข้างซ้าย ติดนะฮะ มือคลัตช์ก็มือคลัตช์แต่งนะฮะ ปั๊มบน ปั๊มบนแต่งก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ ไฟเกียร์ว่างติด สายไม้ไม่ได้ใส่นะฮะ ถ้าใส่ก็น่าจะขึ้น เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงครับ ทีเดียวติดนะฮะ เครื่องนิ่มๆ เครื่องดีฮะ เงียบกริบเลย มีเสียงเฟืองขับคลัตช์นิดๆนะฮะ หลังคลัตช์มันเก่า ท่อใสๆฮะ ท่อไม่ดังนะ ที่สำคัญใส่ท่อเดิมวิ่งดีมากเลย รถบิดติดมือมากฮะ มาดูไฟหน้าไฟท้ายนะ ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำนะฮะ ไฟท้ายติดครบนะ เรามาฟังเสียงเบิ้ลอีกทีนึง อ่ะ ประมาณนี้ รถจะล้ม สวยครับ คันนี้ ลดราคาลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เอาไปขี่หล่อๆได้เลยฮะ รถเก็บใหม่ทั้งคัน ค่อนข้างสวยนะฮะ ระบบ สองที อะไรครบหมดเลยฮะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ เอกสารชุดโอนครบ สนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม นะฮะ รถอยู่ตัวเมืองสุรินทร์นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็สนใจรุ่นอื่นก็ ทักเพจมาก็ได้ครับ หรือทักไลน์มาก็ได้ครับ ผมจะแปะลิงก์เพจไว้ ข้างล่างให้นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันอีกทีหนึ่งนะฮะ เอาไปขี่ยังไงก็หล่อครับ รถจัดสภาพมาสวยๆเลย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทครับ ว่าไม่แพงนะ ปั้นเองเกินกว่านี้เยอะแน่นอนนะ แค่ ล้อยางมะนงหม้อน้ำซื้ออะไรมาใส่ก็เยอะแล้ว ค่าทำทรงทำสีอีก สวยครับ คุ้มครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ